ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกับพบพ้อกันกับช่องตลาดนัดวัวออนไลน์อีกคือเก่าเหมือนเดิมเด้อครับเด้อมื้อนี้ครับผมพี่น้องครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับตลาดนัดวัวออนไลน์นะครับเบ้ารุดกับพาพี่พาน้องครับผมมาสำรวจอัปเดตราคางัวอยู่ที่ตลาดนัดบ้านหันนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีนัดกันทุกเช้าวันพุธเด้อพี่น้องเด้อทุกวันพุธแหละครับพี่น้องก็จะพาพี่พาน้องครับมาสำรวจอัปเดตราคางัวไปนำกันเนาะครับเนาะมื้อนี้นะครับเช้าวันพุธที่ 24 เมษายน 2567 นะครับพี่น้อง
ครับบ่าวรุดก็จะพาพี่พาน้องครับผมมาสำรวจอัปเดตราคาในโซนงัวงามไปนำกันเด้อครับเด้อว่าราคาเป็นจังใดแบบใดผู้ใดกำลังมองหางัวสวยๆงามๆไปไว้เลี้ยงเด้อครับเด้อคลิปนี้บ่าวรุดก็จะพาพี่พาน้องมาสำรวจไปนำกันเด้อครับผมไปดูกันเลย
ครับผมวันนี้พี่น้องผมจะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศงัวงามนะครับเด้อโซนทางโฮมสำสาครับผมพี่น้องนี่นะครับสวัสดีครับพี่เอสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมนี่นะครับมาเบิ้งกับพี่เอนะครับงัวงามนะครับพี่น้อง นี่ครับรายละเอียดตัวนี้เป็นยังไงเนาะพี่เอ
ตัวนี้เป็นลูก CY096 ครับ
เป็นลูก CY096 นะครับเด้อ
ครับทอง แจ็คพอต100 ล้านครับผม
ท้องกับแจ็คพอต100 ล้านครับผม
ครับ3 เดือนแล้วครับผม
ได้3 เดือนแล้วพี่น้องท้องกับแจ็คพอต100 ล้านนะครับท้องได้3 เดือนครับผมนี่นะครับเด้อผมให้เบิ้งตัวข้างหน้านะครับขอแข้งขาครับฟังทางนี้นะครับแสงกำลังมาดีเลยพี่น้องครับผมหัวบ่มีตำหนิอย่างเนาะพี่เอเนาะ
บะมี่ครับผม
ครับผมนี่เด้อส้นสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
145 47เลยครับประมาณนี้ครับผม
ประมาณ 147เด้อครับเด้อพี่น้องส่วนสูงเพิ่นนะครับขอแข้งขาดีๆนะครับเนาะผมให้เบิ้งส่วนแผ่นหลังครับผมพี่น้อง นี่ครับเนาะ นี่ครับหัวโล้นๆเด้อครับเด้อพี่น้องขอแข้งขาเครื่องดำครับผมบกหางบักแง่เลยพี่น้องเด้อส่วนนี้ตัวนี้แดงดีครับถือแดดทางแดงเด้อครับผมเปิดราคาไว้หลายพันไหนครับ
เปิดไว้75ครับ
เปิดราคาไว้ 75,000บาท
ต่อได้ครับผม
ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดกำลังมองหานะครับนี่นะครับตัวจังซี่ครับผมบรรยากาศงัวงามครับผมมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ้งครับผมตัวดีๆงามๆสวยๆเด้อครับนี่ครับ นี่ครับจากเอสารคามฟาร์มนะครับพี่น้องครับผมตัวนี้ครับ ครับผมท้องได้3 เดือนกับแจ็คพอต100 ล้าน
แม่นครับผม
นี่ครับพี่น้องตัวนี้ครับผมตัวอีกตัวใดครับตัวหนึ่ง
เลือดลอยครับผม
เลือดลอยนะครับมาเบิ้งอีกตัวหนึ่งเด้อพี่น้องครับผมเนาะ พี่ตองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมนี่เด้อครับผมมาดูอีกตัวหนึ่งครับผม งัวเลือดลอยพี่น้องตัวนี้เพิ่นยืนในห่มแต่ว่าตัวเพิ่นกระแดงดีอยู่ดอกพี่น้อง สวยๆเลยครับครับผมเป็นจังไดพี่เอตัวนี้รายละเอียดนะครับ
ตัวนี้ท้องฟอร์ตินอส3 เดือนครับผม
ท้องพอตินอต3 เดือน
ครับเป็นเลือดลอยนะครับผม
เป็นเลือดลอยเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม
ลูกสองในท้องครับ
ลูกที่2ในท้องเนาะครับเนาะนี่ครับผม ครับตัวดีๆจังซี่แหละพี่น้องขอแข้งขาบอกไงครับผม นี่เด้อครับผมส้นสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
เกือบ150ครับผม
เกือบ150ครับผมนี่ครับหัวโล้นๆตัวดีๆยกๆจังซี่แหละพี่น้องครับผมนี่เด้อขอแข้งขาสวยๆยืนยกๆไว้ให้ครับผม
สวยครับผม
เปิดราคาไหนไปไหนครับ
125,000ครับ
125,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อครับผมเดี๋ยวผมพาเดินดูรอบตัวครับอันนี้เพิ่นยืนในโฮมครับผมพี่น้อง นี่เด้อครับผม นี่เด้อครับผมเลือดร้อยนะครับ ท้องพอดีพี่น้องใส่พอดีไว้ฟังทางนี้ก็ได้เยอะพี่น้องไม่ย้อนไปไหนครับงามๆสวยๆนะครับ นี่เด้อครับ125,000ราคาต่อรองได้เนาะพี่
ต่อรองได้ครับผม
ราคาต่อรองได้เหมือนเดิมพี่น้องนี่ครับงามๆเด้อครับตัวนี้
ใบ มีใบมีอย่างเบิดทุกอย่างนะครับ
ใบครบนะครับใบหลอดครบนะครับ
ใบครบทุกอย่างครับผม ครับ
นี่เด้อครับเด้อครับผม ครับผมสวยๆงามๆครับผมพี่น้องผู้ใดอยากจะได้ตัวจังซี่ครับผมตำหนิบ่มีเนาะพี่เนาะ
บอมีครับผม
ไม่มีตำหนิรับประกันตำหนิทุกอย่างเด้อครับเด้อ
รับประกันตอนนี้ทุกอย่างครับ
ราคานี่นะครับ ส่งฟรีบ่ครับหรือจังใด
แล้วแต่คุยกันครับผมขัดไกลกับว่าได้ส่งฟรีครับเพราะว่าเรือลอยราคานี่ถือว่าจิ๊บจิ๊บแหละครับ
แล้วแต่ ครับผม จิบจิบเนาะครับเนาะแต่ก่อนนี่ช่วงพีคๆก็คือสิบ่ได้เนาะ
ว้ายตะเกียบ 200,000ก็แล้วครับ
นี่ครับงัวราคา200,000สมือนี่เหลือ 120,000 ครับผม
มันก็ขึ้นอยู่กับ เจ้าของฟาร์มขึ้นอยู่กับหม่องอื่นแหละครับขันหม่องอื่นตัวนี้ก็ว่าตั้งว่า180,000 170,000แหละครับผม
นี่ครับเนาะนี่เด้อครับเด้อครับผมนี่ครับนี่ราคางามๆครับผมตัวสวยๆงามๆราคาดีๆครับผมพี่น้องผู้ใดกำลังมองหานะครับเนาะอยากจะซื้อเขาคอกของไว้เด้อครับเด้อครับผมเป็นแม่บอกแม่พันธุ์สวยๆนะครับนี่ครับ
ขัน หม่องอื่นอ่ะ
พี่เอสารคามเพิ่นมีให้2ตัวสวยๆมือนี้เด้อครับ นี่เนาะครับนานี่ครับผมให้เบิ้งแผ่นหลังแตกมาหยาแล้วพี่น้องครับผม เป็นแม่ทองนะครับทองที่2ลูกที่2ในทองนะครับนำไต้ดีๆนะครับขอแข้งขาบ่มีตำหนิอย่างจักอย่างเด้อพี่น้องเลือดร้อยเด้อครับเด้อมือนี้ครับผม ครับผมครับผมขอบคุณหลายๆครับพี่เอครับผมโชคหมานครับผมครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับผมครับผม
ครับนี่เด้อครับ ครับผม นี่ครับผมพี่น้องกาผมพาเดินชมไปเรื่อยๆครับผม ฟังทางนี้เนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวมาเบิ้ง งัวงามครับผมกับพ่อหนอม นี่ครับ ฟังทางนี้เด้อครับเด้อครับผมกะเดี๋ยวผม ผมพาดูของพ่อน้อมครับผม ครับผมสวยๆตัวนี้ครับผมสวัสดีครับพ่อน้อมสวัสดีครับ ตัวนี้เป็นแม่สาวป่ะครับ แม่สาวครับผมลูกพ่อไหนครับนี่ ลูก KF68 เด้อครับเด้อครับผม อายุจักเดือนครับพ่อ10 กว่าเดือนเป็นแม่สาวนะครับกะนี่เด้อครับพี่น้องผู้ใดอยากจะได้ตัวจังซี่เด้อครับเด้อนี่ครับผมหูหูเชื่องเชื่องครับผมพี่น้องกกหางนะครับนี่เด้อใหญ่ๆเครื่องดำนะครับแข้งขาดำหูดำครับผมพี่น้องนี่ครับของพ่อน้อมครับผม ราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดไปที่ผ่า
เปิดไว้ 45,000 บาท
ยังต่อได้หลายครับ
ต่อรองกันได้เนาะครับเนาะครับผมนี่เด้อครับผมตัวนี้ครับผมลูก KF68 เจ้ากาเด็ดเด้อพี่น้องครับผมพอได้ไหมจะโตมาเนี่ย
มาตัวเดียวครับ
มาตัวเดียวครับผมฝากเบอร์ติดต่อพี่น้องนะครับ
064
064
651
651
3368
3368ครับผม
สนใจโทรมาได้ครับ
ครับผม
พ่อหนอมวัวงาม
ครับผมพ่อหนอมวัวงามเด้อพี่น้องอยากได้จังสี่เนาะครับเนาะครับผมส่งหมานครับพ่อ ครับผม ครับผมสวัสดีครับพ่อปีสวัสดีครับ ครับผมอันนี้ได้มาจากโตครับมือนี้ มาสองโต ครับผมสองโตตัวใดนะครับฝากนะครับ ลูก KF31 ฝากนะครับฝากไหมนะนี่เด้อครับผมโซโล่เลยครับที่นี่
ครับ
ผมรายละเอียดเป็นยังไงเนี่ยครับแต่ละโต
ลูก KF31 ทั้งคู่ครับ
คู่นี่ KF31
แมนครับ
นี่เด้อครับผม
ตัวใหญ่นั่น16 เดือน
ตัวนี้16 เดือนอายุ16 เดือน
ครับ ตัวใหญ่ 16 เดือน
ครับผมลูกสาว KF31 อายุ16 เดือนเด้อพี่น้อง ครับผมนี่เด้อครับพี่น้อง ครับผมฟังทางนี่เดี๋ยวผมให้เบิ้งมันย้อนแสงเนาะครับเนาะนี่ครับตัวแดงๆดีๆจังซี่ล่ะพี่น้องส้นสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
140 กว่าครับ143 144
ประมาณ143 144เด้อครับเด้อสำหรับตัวนี้ครับผมโอเคครับเบิ้งข้างหลังครับพี่น้อง
ดากตัน
แผ่นข้างหลังหนาเลยครับพี่น้องไทยเต็มๆจังซี่ล่ะพี่น้องครับผมนี่กกหางใหญ่ๆครับผมลูกสาว KF31 นะครับตัวนี้ก็คือกันเนาะครับตัวนี้ตัวนี้เปิดราคาไว้หลายเป็นนะครับนี่ตัวใหญ่นี่
ตัวใหญ่ไว้เปิดไว้110,000ครับ
110,000เด้อครับเด้อ110,000พี่น้องสำหรับตัวนี้ครับผม
110,000
ครับผมผู้ใดสนใจอยากจะได้ตัวนี้เด้อครับหนาดีๆยกๆดีๆล่ะพี่น้องครับผม นี่ครับคู่หนึ่งสวยๆครับผมอยากมาเบิ่งฟังทั้งพี่อีกตัวหนึ่งนะครับ ครับผมตัวนี้อายุหลายปานใดครับ
ตัวนี้12 เดือนครับ
อายุ12 เดือนครับผม12 เดือน สวยๆเลยครับที่นี่ครับถือแดด
แม่นหนัง
มุมนี้งามๆเลยพี่น้องอายุ12 เดือนนะครับ นี่เด้อครับผมหูเชื่องๆครับผม สวยเลยครับตัวนี้ครับมุมนี้เนาะครับเนาะนะครับ นี่ครับยืนคู่กันอยู่นี่ลูก KF31 ทั้งสองเด้อพี่น้องเด้อครับ น้ำไตดีๆขอแข้งขางัวบ่มีตำหนิเนาะ
ครับงัวบ่มีตำหนิครับ
ไม่มีตำหนิเด้อครับแผ่นนี่แผ่นหลังครับผมกกหางใหญ่ๆเด้อครับขอแข้งขาดีๆครับนี่ครับหูดำเครื่องดำนะครับเนาะบดๆจังซี่ล่ะพี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้เปิดราคาอะไรไปเลยครับตัวนี้
ตัวน้อยเปิดไว้95,000ครับ
95,000 บาทครับผมพี่น้องราคาต่อรองกันได้เนาะ
แม่นครับ
ราคาต่อรองกันได้เด้อพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดสนใจอยากจะได้จังซี่นะครับเนาะนี่ครับผม สวยๆเลยครับงัวบ่มีตำหนิเนาะ
บ่ครับ
หัวหล่นๆเด้อพี่น้องเด้อหล่นหล่นทุกตัวแล้วครับพี่น้องนี่ครับส่วนสูงประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ประมาณ135 137ครับ
137ครับผมพี่น้องนี่ครับนี่เด้อครับผมเป็นแม่สาวครับผมตัวนี้จักเดือนปีหนึ่ง
ปีหนึ่งพอดี
ปีหนึ่งพอดีเลย
แม่นอยู่ในใบเพิ่นปีหนึ่งพอดีตัวนั้นนี่16 เดือนตัว
มีใบมีหลอดนี่ยังครบ
แม่นครบครับ
นี่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากจะได้ครับใครอยากจะได้นะครับเอาไปจดเอฟเขาคอเขาฟาร์มเขารักเด้อพี่น้อง
จดได้
กำลังมองหาอยู่นะครับใบเพิ่นมีให้ครบครับผม นี่เด้อสวยๆงามๆครับผมพี่น้องฝากเบอร์ติดต่อนะครับ
061
61
661
661
2875 ครับ
2875 ครับผมห้อยปี้สุวรรณนะครับเด้อ
ครับ ครับ
ครับผม จากร้อยเอ็ดนะครับผม นี่เด้อครับเด้อครับผม สวยๆ งามๆ คู่หนึ่งยืนคู่กันอยู่นี่ครับผม
ครับ
อ่ะ ครับผม โชคหมานครับผม
ครับ ขอบคุณครับผม
ครับผม นี่เด้อครับเด้อครับผม พี่น้องกะสวยๆ เนาะครับเนาะ มื้อนี้มีให้เบิ่งนะครับ บรรยากาศงัวงามเด้อครับเด้อพี่น้องครับผม
ราคา 200,000 เนาะ
<laughs> เออ แต่ก่อนนี่ราคานี่บ่ได้เนาะครับ เออ นี่ครับ เดี๋ยวนี้ราคาก็
เหลืออยู่ตัวละบ่ถึงแสน
เออ เหลืออยู่ตัวบ่ถึงแสน
ครับ
แต่ก่อนนี่บ่ได้ราคานี่
แต่ก่อนนี่บ่ได้
เออ นี่ครับ
แต่ก่อนตัวละ 200,000
200,000 บวกๆ พุ้นล่ะครับ จังสิได้ว่ากันแม่นบ่
แม่นครับ
เออ ราคานี่คือคุยกันยากเลยแม่นบ่
ราคาเกษตรกรเลยครับช่วงนี้
เออ
พอดีมีแฮงซื้อแท้
ครับผม
ในบ้านก็มีแฮงซื้อ
นี่ครับผม ลงมาหลายครับผมช่วงนี้เนาะ งัวงามๆ จังซี่ครับพี่น้อง แต่ก่อนราคาเป็นแสน 200,000 นะครับ ซุมื้อก็ต่ำลงมาอีก ต่ำแสนก็มีนะครับเด้อ อ่ะ โชคหมานครับผม ครับผม สวัสดีครับ อ่ะ ครับผม สวัสดีครับ ครับผม ได้มาบ่มื้อนี้
ได้แต่ของน้อยๆ เนี่ยมาแล้วมื้อนี้
ครับผม ตัวไหนแน่ครับ ตัวนี้บ่
19,000
ตัวนี้ 19,000 บาทครับผม มาเบิ่งของห้อยทองมีเด้อครับผม ราคา 19,000 บาทครับผมพี่น้อง สำหรับตัวนี้ครับ อันนี้เป็นแม่สาวเนาะ สาวน้อย
แม่ครับ สาวน้อย
ครับผม จักเดือนครับนี่
สาวน้อยก็สิสดปีนี่ล่ะ
ประมาณปีหนึ่ง เออ นี่เด้อครับเด้อ ครับผม อ่ะ นี่ครับ ผู้ใดสนใจอยากจะได้จังซี่เนาะครับ เนาะ ตัวนี้แม่นี่เครื่องอมเด้อพี่น้องเด้อ ราคาไว้อีกทีนึงครับ
19,000 บาทครับ
19,000 บาท ต่อรองกันได้เนาะครับเนาะ อ่ะ ไปหยับมาเบิ่งฟังทางพี่ครับผม
ตัวนี้ขายแล้วเหรอครับ
ตัวนี้ขายแล้ว ขายหลายปานใดครับนี่
ตัวนี้ขาย 20,000
ขาย 20,000 ครับผม อ่ะ ตัวไหนแน่ครับ
ตัวนี้ 15,000
ตัวนี้ 15,000 บาทครับผม เป็นแม่สาวนางน้อยนวลๆ ครับผม แม่สาวนางน้อยนวลๆ เด้อพี่น้องเด้อ อายุจักเดือน อายุจักเดือนครับ
อายุก็สิส้นปีกันนะครับ
ประมาณปีนะครับนะ ตัวนี้ ส่วนสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้ 120 ครับ
120 นะครับ ส่วนสูงเพิ่นนะครับ นี่เด้อครับผม ตัวนั้น 23 เนาะ ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งงัว 23,000 ครับผมพี่น้อง นี่เด้อครับผม ราคา 23,000 บาทครับผม ตัวนี้เป็นแม่สาวบ่
แม่นครับ แม่สาว
แม่สาวท้องว่างเนาะ
เพิ่นมาผสมมาได้เดือนกว่าแล้วล่ะ
ผสมในเดือนกว่า เออ นี่เด้อครับเด้อ แต่ว่าบ่ทันตรวจท้องครับผม เพิ่นว่าผสมมาแล้วได้เดือนกว่าพี่น้อง ผ่านรอบไปแล้วนะครับผม แม่สาวครับผมเนาะ ส่วนสูงประมาณ 137 38 เกือบ 140 อ่ะ นี่เด้อครับเด้อพี่น้อง ตัวจังซี่ 23,000 บาท ครับผม ตัวใดอีกครับ เหมือนไป
หมดแล้ว
ฝากเบอร์ติดต่อให้พี่น้องนะครับ
087
087
866
866
4741 ครับ
4741 ครับผม นี่เด้อครับผม ครับผม กะห้อยทองมีเนาะครับเนาะ ครับผม ต่อรองกันเอาเด้อครับเด้อ ครับผม โชคหมานครับพ่อ ครับผม ครับผม นี่เด้อครับผม กะสวยๆ งามๆ ให้ครับผม ผมพี่น้องกะอยากมาเบิ่งงัวงามนะครับ ทางห้อยอัดสารคามเด้อครับเด้อพี่น้องครับผม สวัสดีครับ
ครับผม
นี่เนาะครับผม มาเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับผม เป็นแม่นะครับ แม่ท้องบ่ครับนี่
ครับ แม่ท้องสองครับ
แม่ท้องที่สองเด้อพี่น้องครับ สำหรับแม่นี่เด้อครับ นี่ครับ สวยๆ งามๆ เลยครับผมพี่น้อง เดี๋ยวผมให้เบิ่งฝั่งทางนี้ เดี๋ยวมันจะย้อนแสงครับผมพี่น้อง นี่นะครับ ท้องกับพ่อใดอยู่ครับ
KF31 ครับ
ท้องกับ KF31
3 เดือนครับ
ได้ 3 เดือน
ครับผม ตรวจท้องเรียบร้อย
ตรวจท้องเรียบร้อย รับประกันท้องชัวร์เด้อพี่น้อง
มันคือตรวจดีก็ได้ บ่ยาก
ครับผม นี่เด้อ
ท้องสอง
ท้องที่สองกับ KF31 ครับผม พี่น้อง นี่เด้อครับผม ผมให้เบิ่งข้อแข้งขา
สูง 155 บวกลบ
155 บวกลบเด้อพี่น้อง ส่วนสูงเพิ่นครับผม นี่เนาะ นี่เด้อครับเด้อ ครับผมเนาะ ฟังทางนี้ครับผม นี่ครับ ให้เพิ่นยืนครับผม นี่เด้อครับ ส่วนสูง 155 บวกลบ ท้อง KF31
ครับ
ได้ 3 เดือนรับประกันท้องชัวร์
ครับผม แม่น รับประกันตำหนิ
ตรวจท้องให้แล้ว รับประกันตำหนิให้ทุกอย่างเด้อครับเด้อ
ครับ ซื้อขายกันตรวจดีก็ได้ครับ
ครับผม สำหรับแม่นี่นะครับเนาะ รับประกันให้นะครับ นี่เด้อ ราคาเปิดหลายปานใดครับ
เปิดไว้ 53 ครับ
เปิดไว้ 53,000 บาทเด้อพี่น้อง
ต่อรองได้
เออ ราคา
ราคาพร้อมส่ง
ราคาต่อรองได้พร้อมส่ง
ครับ แม่น ได้ราคาพร้อมส่งเลยครับ
ราคาพร้อมส่งเด้อครับเด้อพี่น้อง สำหรับแม่นี่นะ นี่ครับ บักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อครับผม ผมเห็น
ใหญ่อยู่ งัวขาดน้ำเลี้ยงแน่ งัวก็จะลามธรรมชาติ
เออ นี่ครับ เป็นงัว นี่ครับ ผู้ใดสนใจอยากจะได้แม่บอกแม่พันธุ์
เป็นลูก CY
ใหญ่ๆ เลยครับ เพิ่นเป็นลูก
CY แม่เพิ่นครับ
ตัวแม่เพิ่นเป็นสาย CY
ครับ ลูก CY นี่แหละ
สายมาลูก CY เด้อครับเด้อ แม่เพิ่นนะครับ ท้อง ลูกในท้องก็ใส่ KF31 ไว้ให้
ครับ ตัวก้อนก็ 31
ครับผม เป็นลูกที่สองเนาะ
ครับผม
ครับผม ราคาอีกรอบหนึ่งครับผม
53,000
53,000 บาทผม
ครับ
ข้อแข้งขาดีๆ บดๆ จังซี่ล่ะพี่น้อง
ท้อง
ฝากเบอร์ติดต่อนะครับผม
093
093
412
412
3246
3246
ครับผม
ห้อยอัดสารคามนะครับ ครับผม ส่งหมานด้วยครับเด้อ
ครับผม
ครับผม นี่เด้อครับผม ขอบคุณครับ ครับ ครับผม นี่ครับผมพี่น้อง กับบรรยากาศในตลาดครับผม เดี๋ยวผมพาเดินดูไปเรื่อยๆ เดินชมไปเลยนะครับเนาะ นี่ครับ โซนทางนี้ก็พอมีให้เบิ่งนะครับ พ่อฮอบ่ครับ พ่อฮอสวัสดีครับผม สวัสดีครับ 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 ครับผม ได้มาบ่ครับมื้อนี้
ได้มาห้าโต พอขายไปแล้วล่ะ นี่ยังคมนี่ล่ะ
อ๋อ ขายไปแล้ว
แม่น ยังคมว่านี่ล่ะ คมนี่
อ๋อ โคมนี่ เหลือโคมนี่ 25,000 บ่นี่
แม่น
นี่พี่น้องของพ่อฮอเด้อครับเด้อ ให้เบิ่งนำ แต่ว่ามันขึ้นรถแล้วล่ะครับผม อาจจะบ่ชัดเจนปานใด ครับผม 25,000 บาทครับผม เออ ครับผม นี่เนาะ โคมนี่ครับ เป็นแม่ลูกแม่เนาะ ครับผม ฝากเบอร์อีกรอบนะครับ
แม่กะท้อง
แม่ท้อง
เบอร์
ท้อง
087
087
144 638
2144 638
ครับ
ครับผมพ่อฮอนะครับเนาะ
ติดต่อมา
ครับผมนี่ครับจากสนาม
พร้อมส่ง
ครับผมจากสนามวาปีครับผมพอดีเพิ่นพ่อเพิ่นเอาขึ้นรถแล้วเนาะนี่นะครับยางมาพ่อพอดีพี่น้องผู้ใดสนใจอยากจะได้นะครับเนาะนี่เด้อครับผมกับราคาพร้อมส่งแม่ท้อง
แม่ท้องเดือนกว่า
ท้องในเดือนกว่า
ขายประกัน
อ๋อครับผมซื้อ2ได้3
แม่น
นี่พี่น้องซื้อ2ได้3เด้อครับเด้อครับผมสำหรับมันอันนี้เป็นแม่ลูกแม่พร้อมเนาะ
ครับ
ลูกแม่แล้วก็แม่ท้องพร้อมซื้อ2ได้3เด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ครับทักทายพ่อฮอครับผมโชคหมานครับพ่อ
ครับครับ
ครับผม ครับผม อยากมาเบิ่งทางพี่เด้อครับเด้อหวัดดีครับ
ครับผม
ครับผมอันนี้ของผู้ใดเนาะของเขาบ่
อันนี้ของผมนี่แหละครับผม
ครับผมได้มาจากตัวครับไอ้มานี่
ได้มา4ตัวอยู่ครับแต่ว่าขายไปแล้ว2เหลืออยู่2นี่แหละครับ
เหลืออยู่2ตัวใดแน่ครับฝากนะครับฝากไหม
ครับผมเหลือ
ครับผม
แม่นี่แหละครับแม่นี่เป็นงัวสาวนะครับ
เป็นวัวสาวครับผม
สาวพร้อมผสมแต่ว่าเพิ่นเจ้าของเดิมเพิ่นผสมมาแล้วได้20กว่ามือครับ
ครับผม
ครับผม
ผสมมาแล้วได้20กว่ามือ
สูงประมาณ145ถึง150ครับตัวนี้
145ถึง150เด้อส้นสูง
สีจัดโบดครบเครื่องครับ
โบดครบเครื่องครับผมพี่น้อง นี่นะครับ
หลบงัวเพิ่นก่อน
ครับผมหลบงัวให้เพิ่น ครับผม
ประกันตำหนิสุยางครับผม
ครับ
ประกันตำหนิทุกอย่างนะครับ เรื่องราคากะผมเปิดไว้ 35,000
35,000 บาท
แมนต่อรองราคากันได้
ต่อรองราคา
บ่ไก่กับส่งฟรี
ครับผม
บ่ไก่กันส่งฟรี
บ่ไก่ส่งฟรีนะครับ
แมนครับผมครบเครื่องครับผมโบดครบเครื่องงาม
เครื่องเด้อครับเด้อผสมมาแล้ว20 มื้อ
20 กว่ามือครับ
20 กว่ามื้อกับผ่านรอบพอดี
ผ่านรอบแล้วครับ
แต่ยังบ่ทันมีอาการกับสัตว์อีก
ยังครับผม
นี่ผสมพอได้ไว้ครับ
ผสมเพิ่นค้มโตไหมครับเดี๋ยวนี้มันราคางัวบ่แพงเพิ่นกับแต่ว่า
ผสม กับเพิ่นพอพันดีแหละติ
ถ้าเจ้ากับผสมตัวละ1,000 กว่าบาทล่ะครับผสมตัวดีแน่นอนเป็นงัวแดงครับ
ท้ายรอบๆทางนี้เด้อพี่น้องเด้อครับผม
ท้ายรอบๆ
เต็มๆครับ
ประเภทเม็ดสีนี่จัดมากครับผม
ครับผมสีแดงดีเข้มนะครับ
นิสัยดีครับผม
เม็ดมะขามนะครับ
ครับผมบด
ครบเครื่องถุงเท้าดำนะครับเครื่องดำนะครับหูดำ
ยืนสวยสง่า
ดำครับยืนยกสมส่วนล่ะพี่น้องสำหรับ
เง่ากับเง่าครับผม
ครับผมราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 35,000 ครับ
35,000 บาทพี่น้อง
ต่อรองได้ครับผม
เด้อครับเด้อครับผมกะผสมไว้ให้แล้วคมโตนะครับ
แม่นครับผม แล้วก็เป็นตัวนี้ครับ
ผ่านรอบไปแล้วกะจังไฟนั่นอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อครับผม
ตัวนี้เป็นวัวสาว
แม่นึง
ตัวนี้วัวสาว
เป็นวัวสาวเด้อ
อายุ2 ปีครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
2 ปีครับผม
2 ปี
ครับหัวโลนธรรมชาติครับผม
โล้นธรรมชาติ
สูง150บวก
สูง150บวกบวก
บดครบเครื่องถุงเท้าดำแข้งขาใหญ่
ครบเครื่องถุงเท้าดำแข้งขากะใหญ่เด้อพี่น้อง
แข้งขายางใหญ่เลยครับ
อายุ18 เดือน2 ปี
ประมาณ20กว่าเดือนละครับ
20 กว่าเดือนกับเป็นแม่สาวพร้อมผสม
แม่นครับผม
นี่เนาะครับเนาะ
หัวโลนธรรมชาติครับผม
โล้นธรรมชาติเด้อพี่น้อง
ลำตัวยาวครับแข้งขาใหญ่
แข้งขา
ใหญ่แห้งครับผู้ใดสำเราไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกนี่สุดยอดเลย
ครับผมผู้ใดกำลังมองหาแม่บอกแม่
แม่นครับผมทั้งไงทั้งเงาตัวนี้
นี่ครับ
ครับผมประกันตำหนิทุกอย่าง
ผมเพื่อนเป็นลูกพ่อใดลูกบ่
ไอ เจ้าของเดิมเพิ่นก็ว่าลูก CY ก็จักแท้บ่แท้ เพราะบ่มีใบบ่มีหยัง เฮาก็มีแต่บอกว่าเอาตามโตมาแล้วครับ
อันนี้คือเขาว่ามา
เพิ่นว่ามา เพราะว่างัวเฮาเป็นงัวซื้อทั่วไปอยู่แล้วนะครับมันซื้อมาขายไป
ครับผม
เฮาบ่มีใบหลักฐานใด เฮาก็บ่อยากตั๋วพี่น้องเนาะว่า
ครับผม
เออ ตัวนี้ลูกตัวนี้ดอกครับ ตัวนี้ลูก เฮาบ่อยากตั๋ว
ก็เว้าตามความซื่อ แต่ว่าราคาที่ต่อรองรับกันได้
แม่นครับ แม่นครับผม ตัวนี้เปิดไว้ 39,000 ครับ
39,000 บาท
ต่อรองได้ครับผม
ครับผม กะเพิ่นเจ้าของเก่าเพิ่นว่าเป็นสาย CY เด้อพี่น้อง
แม่นครับผม
ครับผม นี่
โบดครบเครื่องครับผม
ครับผม เบื้องต้นข้างหน้าครับ
เป็นงัวหัวโล้นธรรมชาติครับ แข้งขานี่ยกให้เขาเลย แข้งขาใหญ่แม่นว่าแต่งัวเถิก
นี่ครับ ผู้ใดมองหาแม่บอกแม่พันธุ์อยู่จังซี่เด้อครับเด้อพี่น้อง
แม่นครับ
ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับผมพี่น้อง
ครับผม
ราคา 39,000 บาทต่อรองกันได้เนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ แต่ก่อนนี่ 6-7 หมื่นแหละครับ จังซี่ เดี๋ยวนี้ห้อง 39,000 แม่นครับ โอ้ แต่กี้ 6-7 หมื่น เพิ่นบ่เว้านำพร้อม ไทบ้านบ่เว้านำพร้อมครับ
ครับผม ไอ้เพิ่น
ครับผม มีสองตัว เหลือสองตัวส่ำนี้แหละครับ
ครับผม
ครับ
ครับผม ฝากเบอร์ติดต่อนะครับ
ครับ 097 ครับ
097
191
191
9397 ครับ
9397
สุพัฒน์ฟาร์มครับผม
สุพัฒน์ฟาร์ม จากทางไหนครับผม
ยางตลาดกาฬสินธุ์
จากยางตลาดกาฬสินธุ์นะครับเด้อ
แม่นครับผม
นี่ครับเนาะ เบื้องหน้าอ้ายเพิ่นนะครับ นี่หล่อๆ
ครับผม
นี่ครับพี่น้อง ผู้ใด FC เพิ่นอยู่เด้อพี่น้องอยากจะได้นะครับ
ครับผม
ก็ติดต่อทางสุพัฒน์ฟาร์มเด้อครับ
แม่นครับผม
ยางตลาดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับผม
โชคหมานครับผม
ครับ ขอบคุณ
ครับ ขอบคุณครับ ครับผม พี่น้อง ครับผม นี่เด้อครับเด้อ บรรยากาศงัวครับผม ฟังทางนี้ผมกับพาพี่พาน้องเดินชมมาเรื่อยๆ แหละพี่น้อง แต่กะอันใดที่ข้อมูลใดที่มันบ่ชัดเจนบ่ละเอียดเนาะ กะให้พี่ให้น้องครับลองโทรสอบถามเบิ่งกับเจ้าของเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งได้นะครับเนาะ คุยราคาต่อรายละเอียดกันได้ครับผมพี่น้อง นี่เด้อครับบรรยากาศโซนนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บรรยากาศงัวงาม ผมก็จะพาพี่พาน้องเดินไปเรื่อยๆ ครับผมพี่น้อง นี่เด้อครับ ขยับมาฝั่งนี้ครับผม เห็นงัวอยู่โซนทางพี้ก็บ่รู้ว่าเจ้าของเพิ่นอยู่ไส ครับผม ขยับมาเบิ่งฝั่งทางนี้นะครับ นำคุณพ่อเพิ่น สวัสดีครับ ครับคุณพ่อ ได้มาบ่นอมื้อนี้ ตัวใดแน่ครับ นี่บ่ ตัวคู่ดำนี่บ่ 30,000 นะครับ เป็นแม่ลูกเนาะ แม่ลูกเด้อครับเด้อพี่น้อง แม่ลูกตัวสีดำ แม่ลูกแม่เนาะครับ แม่ลูก แม่ลูกจักเดือนครับพ่อ ลูก 4-5 เดือนครับผม นี่เด้อครับ ลูกประมาณ 4-5 เดือน แม่ท้องว่างครับ ตัวใหญ่ๆ จังซี่แหละครับ ส่วนสูงแม่ประมาณ 100 เกือบ 150 พุ้นเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแม่นี่ครับผม แม่ดำเนาะครับเนาะ ลูกออกมาดำๆ บดๆ เทาๆ จังซี่แหละครับ นี่ครับ ผู้ใดสนใจอยากจะได้แบบนี้นะครับ นี่เด้อครับเด้อ ครับผม พ่อได้ตัวใดมาอีก แม่นี่ท้อง 7 เดือน ราคา 47,000 บาทพี่น้อง สำหรับแม่นี่เด้อครับผม นี่ครับ โบดโบดนะครับ แข้งขาถุงเท้าดำ หน้าดำ หูดำครับผมพี่น้อง ให้เบิ่งอีกตัวหนึ่งครับผมเนาะ นี่เด้อครับผม แม่ท้อง 7 ท้องก็พ่อได้พ่อ ท้อง CY เนาะครับเนาะ ท้องกับใส่พ่อ CY ได้เด้อพี่น้องเด้อ ครับผม นี่ครับ นะครับ ท้องกับ CY อายุครรภ์ 7 เดือนพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากจะได้ เอาไปไว้ในคอกในหลัก ท้องที่ใดครับ ท้องที่สอง ลูกที่
31,000
ครับผม เดี๋ยวดูไปทีละตัวครับผม ตัวนี้ 31,000 บาทครับผมพี่น้อง นี่เด้อครับ นี่เนาะครับผม ให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ ราคา 31,000 บาทครับผมพี่น้อง สำหรับตัวนี้เป็นแม่สาวเด้อครับเด้อ ครับผม แม่สาวเครื่องดำ ดำนะครับ หูดำ หน้าดำนะครับ นี่เด้อครับเด้อ หัวหลุนๆ ครับผมพี่น้อง แผ่นหลังแตกมาหญ้าเลยครับ คอแข้งขาดีๆ ครับผม สีแดงดี <coughs> ครับผม 30,000 นะครับ <coughs> ครับผมคุณพ่อ แป๊บหนึ่งนะครับเด้อ ฝั่งนี้มันย้อนแสงครับผม นี่เด้อครับผม ผมให้เบิ่งตัวเต็มๆ ครับผม นี่ครับ ฝั่งทางนี้ครับผมพี่น้อง นี่ตัวจังซี่เป็นแม่สาวครับผม ครับผม มีตัวใดอีกบ่พ่อ หมดแล้วเนาะ มีตัวนี้เท่าไหร่ครับ 30,000 เท่าไหร่ก่อน อันนี้ 32,000 32,000 บาทครับผม ตัวนี้
47,000
47,000 แล้วก็ตัวแม่สาวเมื่อกี้ แม่สาวเมื่อกี้เท่าไหร่ครับพ่อ ตัวสาว
31,000
ตัวนี้ 31,000 ครับผมพี่น้องกะ นี่เด้อครับ 31,000 บาทครับผมพี่น้องกะ ผู้ใดสนใจอยากได้รายละเอียดก็ติดต่อสอบถามพ่อเพิ่นเอาได้อีกเทื่อนึงครับผม ฝากเบอร์ติดต่อนะครับ
089
089
577
577
3673
3673 ครับผม นี่เด้อครับเด้อ พ่อหยังจากทางไหนครับ
วันนี้
พ่อลีจาก
กันทรวิชัย
จากกันทรวิชัยเด้อครับเด้อ ครับผม สารคามเฮานี่แหละพี่น้อง ทางมอไม้เนาะ นี่เด้อครับเด้อพี่น้อง โชคหมานครับพ่อ ครับผม เดี๋ยวผมพาเดินดูไปเรื่อยๆ ครับผม ฝั่งทางนี่ก็พอมีให้ชมอยู่ดอกพี่น้อง ครับผม สวัสดีครับ ขายไหมครับนี่ ครับผม อันนี้แม่ลูกเนาะ ครับผม แม่ลูกว่าไว้หลายปานใดครับ
ว่าไว้ 30,000
30,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับนี่ครับ นี่ครับ โคมแม่ลูก แม่ลูกแม่เด้อครับ ลูกจักเดือนละพ่อ
4 เดือน
ลูก 4 เดือน ครับผม ลูก 4 เดือนเด้อพี่น้องเด้อครับผม เป็นแม่ลูกแม่เนาะครับผม ราคา 30,000 บาทครับผม แม่สีนวลๆ ลูกที่ใดครับ
ลูกสองตัว
ลูก
ตัวที่สอง
อ๋อ อันนี้ลูกตัวที่สองท้องว่างเนาะ ครับ ครับผม พ่อได้มาคู่เดียวนี่บ่ ครับ ฝากเบอร์ติดต่อพี่น้องนะครับ
088
088
337
337
0375
0375 ครับ
พ่อชัยศรีจอมทอง
พ่อชัยศรีจอมทองเด้อครับเด้อ
เสือเฒ่า อำเภอเชียงยืน มหาสารคาม
ครับผม ตำบลเสือเฒ่า เชียงยืน สารคามเด้อครับเด้อพี่น้อง นี่ครับผม สนใจอยากจะได้จังสี่โคมหนึ่ง สวยๆ งามๆ ครับผม ตัวลูกเพิ่นแดงดีๆ จังสี่แหละพี่น้อง แขนอันตันเลยครับผม โชคหมานครับพ่อ ครับผม มันหมานครับ ครับผม อ่ะ อยากมาฟังทางนี้ สวัสดีครับ ขายไปเนาะครับนี่ ขายไปครับเนี่ย
จับไปบ่ จับไปถ่าเพิ่น
จับไปถ่าเพิ่น อ๋อ บ่เป็นหยังครับผม ครับผม
แม่นของเจ้าของก็สิบอกให้อยู่ดอก
ครับผม สวัสดีครับคุณพ่อ ครับผม นี่เด้อครับเด้อ ตัวแดงๆ ดีๆ อยู่นี่ล่ะพี่น้อง มาเบิ่งตัวหนึ่งแดงสวยๆ ครับผม เครื่องดำๆ เด้อพี่น้องเด้อ ครับผม แดงดีๆ ครับผม อันนี้เป็นลูกพ่อใด ลูกบ่พ่อ
นี่ละพ่อมัน
ลูก KF31 ลูก KF31 เด้อพี่น้อง ส่วนสูงประมาณ 140 ได้อยู่ดอกพี่น้อง บวกลบครับ ตัวนี้อายุจักเดือนครับ
11 12 เดือน 2 ปีแล้ว
ประมาณ 11 เดือนเด้อพี่น้อง แต่ว่าตัวใหญ่ยกดีนะพี่น้องเนาะ ครับ ฮู้ๆ เชื่องๆ จังซี่แหละครับผม ผู้ใดสนใจอยากจะได้นะครับ นี่เด้อ ลูกสาว KF31 ครับผม ครับผม เป็นแม่สาวแม่บอกแม่พันธุ์ได้เด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากจะได้จังซี่ นี่ครับ ตำหนิบ่มีหยังเนาะพ่อเนาะ พ่อได้มาจักโตมื้อนี่
มาสองตัวครับผม
ครับ ตัวใดอีกครับ ขายแล้ว เหลือตัวเดียว อ๋อ ครับผม อ่ะ ฝากเบอร์ติดต่อพี่น้องนะครับ
ครับ เอาก็บอก
083 218
218
5273 ครับผม อ่ะ พ่อหยังจากทางไหนครับ
พ่อวัดครับผม
พ่อวัด
พ่อวัด
จาก
ยางตลาดครับ
จากยางตลาดกาฬสินธุ์เด้อครับเด้อ ครับผม อ่ะ พี่น้องผู้ใด FC ทางพุ่นนะครับ อยากจะได้สวยๆ งามๆ จังซี่ เอาไว้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในคอกในหลักเฮาเนาะครับ นี่ครับ อ่ะ ติดต่อครับผม พ่อวัดเพิ่นได้นะครับเด้อ อ่ะ นี่ครับ อ่ะ โชคหมานครับผมคุณพ่อ ครับผม ครับผม ว่าครับผม สวัสดีครับ อ่ะ นี่เนาะครับผม พี่น้องกะ เดี๋ยวผมพาเดินดูเดินชมไปเรื่อยๆ ครับผม พี่น้องฟังทางพี่เนาะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเห็นงัวงามตัวหนึ่งยืนอยู่นี่ครับผม บ่รู้ว่าของผู้ใดเด้อครับผม สวัสดีครับ ครับผม อันนี้ของเฮาบ่นอครับ
ผู้ใดไทยเด้อ ผู้ใด
ครับผม อันนี้ของเฮาบ่ครับ
ของใหญ่แล้วนี่นะ
อ่ะ ครับผม อ่ะ โซโล่เลยครับ อย่าไปย่าน ฝากไมค์นี่ครับนี่ เอาครับผม
เนี่ยเราบ่ค่อยออกลงแค่
อ่ะ ครับผม มาเบิ่งครับผม เป็นแม่หนึ่งแม่สวยๆ อยู่นี่ครับผม เห็นตีเบอร์ไว้เป็น F2 บ่ครับ
โอ้ย เพิ่นตีเบอร์ซื่อๆ ดอกค่ะ
ตีเบอร์ซื่อๆ เนาะครับเนาะ นี่เด้อครับ
อยู่นำเพิ่นน่ะ เพิ่นตีไว้ หังบ่มีใบ บ่มีหยังดอก อ๋อ ซื้อมานำเพิ่นค่ะ
แต่ว่าก็ตีไว้ซื่อๆ แต่รอใบบ่ทันมา ครับผม
ลูก KF31 ล่ะ
ลูกสาว KF31 ครับผม สวยๆ
อายุได้ขวบหนึ่งค่ะ
อายุได้ปีหนึ่ง
แม่นค่ะ
ครับผม ปีหนึ่งพอดีเนาะ
ปีหนึ่งพอดีค่ะ
ครับผมเด้อ นี่ครับผมพี่น้อง ลูกสาว KF31 อายุ 1 ปีเด้อ ผู้ใดอยากจะได้โตจังซี่ ส่วนสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
130
130 ได้เนาะครับเนาะ 130 บวกๆ ครับผม นี่คอแข้งขาดีๆ หูดำๆ เด้อพี่น้อง นี่ครับ หน้าโหนกๆ แผ่นหลังแตกมาหยาเลยพี่น้องเอ้ย ครับผม ผู้ใดสนใจอยากได้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ตัวจังซี่
หน้างามค่ะ
ครับผม
หน้าโหนกหน้างาม
สวยๆ เลยครับผมพี่น้อง
หนังหนาดี
หูดำๆ นะครับ แข้งขาดีๆ ถุงเท้าดำนะครับเด้อ เครื่องกะดำเนาะ ครับผม นี่ครับ เปิดราคาหลายปานใดครับ
37,000 ค่ะ
37,000 บาทเด้อ สำหรับแม่นี่ครับผมพี่น้อง สนใจอยากจะได้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับเด้อ หรือจะซื้อเข้าคอกเข้าหลักเข้าฟาร์มครับผม เอาไปไว้นะครับเนาะ จดเอฟ ค่ะ เจ้าของเองก็ได้อีกเทื่อนึงนะครับ ค่ะ ครับผม แม่นค่ะ พี่น้อง แม่สวยๆจังซี่นะครับ น่าเก็บไว้พี่น้อง ราคานี่เด้อครับเด้อ ครับผม ครับผม ได้มาจักโตครับ
สองโตค่ะ นั่น
ตัวนี้ด้วยเนาะ ครับผม มาเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับผมพี่น้อง ฟังทางนี่ครับ นี่เด้อครับ มนต์ด่ากันโยงหัน <laughs> นี่ครับผมพี่น้อง มาเบิ่งอีกตัวหนึ่งสวยๆครับ นี่ครับ ตัวนี้เพิ่นเป็นลูกพ่อใดครับ
อันนี้ก็ KF คือกันเลยค่ะ แต่ว่าเพิ่นหังเป็นงัวแม่ของงัวไทยกลางน่ะแม่ค่ะ
งัวไทยกลางครับผม เป็นลูกสาว KF คือกัน ค่ะ ครับผมพี่น้อง
หนังหนาคือกันล่ะค่ะ
หนังหนาๆ หูดำๆครับผมพี่น้อง แข้งขาก็ดำคือกันเด้อครับผม ส่วนสูงประมาณ 135 บวกๆ เช่นกันครับผม เครื่องดำครับผม อายุหลายปานใดแล้วครับ
ก็สิปีกว่าแน่นี่แหละค่ะ
อายุปีหน่อยๆเด้อพี่น้อง
ประมาณเดือนนี่แหละค่ะ
ปี
ประมาณนี้แหละ
ปีเดือนหนึ่งนะครับ ประมาณ 13 เดือนละพี่น้อง สำหรับแม่สาวแม่นี่เด้อครับผม คู่หนึ่งสวยๆครับผม ของเจ้านี่เนาะ เพิ่นมีให้นะครับ ผู้ใดสนใจอยากจะได้แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อครับผม ราคาหลายปานใดครับนี่
อันนี้เปิด 26,000 ค่ะ
26,000 บาทครับ
ค่ะ ราคาก็ต่อรองกันได้ทั้งแม่นั่นแม่นี่แหละค่ะ
<laughs> ราคานี่ต่อรองกันได้
ราคาเฮาฮ้องไว้กับเพื่อส่งนำเนาะ
ครับผม
ค่ะ
นี่ครับ
แต่ว่าคันอยู่สนามนั่นก็บ่ได้ว่าสิขายค่านี่เลยดอก
เออ ครับผม
ค่ะ เฮา
นี่ครับ
ฮ้องไว้
ผู้ใดสนใจอยากได้แบบนี้พี่น้องก็ต่อรองกันได้เด้อครับเด้อ รายละเอียดครับผม เว้าถืกใจต่อหน่อยเพิ่นก็ลดให้หลาย
ค่ะ โทรมาสอบถามกันได้ค่ะ
ครับผม นี่ครับผม สวยๆงามๆ
โทรมาต่อรองกันได้
ลูกพ่อดีๆทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ฝากเบอร์ติดต่อนะครับ
095
ครับผม
180
ครับ
1865 ค่ะ
ครับผม 0951801865 ครับผม
ค่ะ
ห้อยใดจากทางไหนครับ
ห้อยตุ๊กตาอาจสามารถค่ะ
ห้อยตุ๊กตา
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาสามารถครับผม โอ้ หูบ่ดีเนาะพี่น้อง <laughs> ครับผม นี่ครับ ห้อยก็สวย งัวก็สวยเด้อครับเด้อพี่น้อง ค่ะ มื้อนี้ผู้ใดสนใจอยากได้จังซี่
ฝากแหน่เด้อค่ะ
ครับผม มันหมานครับผม มันหมานครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับผม นี่เด้อครับเด้อพี่น้อง กะบรรยากาศในตลาดเนาะครับเนาะ นี่ครับ ก็ยังพอมีให้เบิ่ง โซนนี้ก็เป็นบรรยากาศงัวงามครับผมพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากจะได้จังซี่แบบนี้ก็เข้ามาเลือกซื้อเลือกหาได้ในตลาดแล้วครับพี่น้อง แต่สำหรับผู้ใดบ่มีเวลาอีกช่องทางหนึ่งเด้อครับเด้อ ตลาดนัดวัวออนไลน์เฮาก็จะพาพี่พาน้องมาเยี่ยมชมแล้วก็อัปเดตสำรวจราคาไปนำกันครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ คลิปนี้บ่าวรุดก็จะพาพี่พาน้องพอไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ ครับผม ติดตามกันในคลิปหน้านะครับเนาะ แล้วก็เข้ามาแล้วก็เยี่ยมชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเด้อครับพี่น้อง ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ตลาดนัดวัวออนไลน์ครับผม